สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับที่อยากหัดเล่นโดรนT11นะครับผมนะครับและถามกันว่าโดรนT11เล่นยังไงนะครับผมครับมาจะสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานยันขั้นเทพให้ฟังเลยนะครับผมนะครับอ่ะเริ่มกันครับผมนะครับเรารู้อุปกรณ์ก่อนว่าทำอะไรบ้างครับผมนะครับตัวปุ่มเปิดปิดโดรนอยู่ตรงนี้นะครับผมครับอยู่กลางตัวโดรนนะครับผมตรงนี้นะฮะนะครับและรีโมทคอนโทรลครับพี่บังคับครับผมครับบังคับยังไงนะครับด้านขวามือก่อนด้านซ้ายมือก่อนนะครับพี่บังคับคือขึ้นลงนะครับซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับและสำหรับปุ่มกดตรงนี้ครับผมนะครับปุ่มเริ่มไล่จากด้านบนพี่เป็น Headless Mode นะครับผมนะครับปุ่มรองลงมาคือสตาร์ทที่ยนต์ขึ้นบินอัตโนมัติคือตรงกลางตรงนี้นะครับและปุ่มล่างสุดครับพี่คือปุ่มอะไรพี่ปุ่มลงจอดอัตโนมัติครับผมนะครับและปุ่มฝั่งนี้ทั้งหมดครับผมครับด้านขวามือทั้งหมดครับเป็นปุ่มปรับ trim ครับทำให้โดรนนะครับบินง่ายขึ้นและบินนิ่งขึ้นนะครับผมในการใช้นะครับผมนะครับและถ้าบินด้านนอกปุ่มนี้คือปุ่มเกียร์พี่ด้านซ้ายมือของคุณตรงนี้นะครับคือปุ่มครับพี่เข้าเกียร์ครับได้3 speed บินต้านลมได้นะครับและปุ่มด้านขวามือคือปุ่มตีลังกาโอเคนะครับทีนี้เรามาเริ่มเล่นกันครับผมนะครับขั้นพื้นฐานสำหรับคนไม่เคยแตะโดรนมาก่อนไม่เคยเล่นโดรนมาก่อนเลยในชีวิตแนะนำพี่ทำยังไงครับผมนะครับดูฮะเปิดไปโดรนตรงนี้พี่ กดแช่ไว้ให้ไฟติดเสร็จแล้วปุ๊บวางไว้เสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดในโหมด control ครับลิงก์สัญญาณโดยการโยกคันโยกครับพี่ขึ้น และลงครับ โดรนจะหยุดกระพริบครับและทำงานใช้การได้ครับผมนะครับเล่นครั้งแรกทำยังไงกดปุ่มขึ้นเป็นอัตโนมัติคือปุ่มตรงกลางด้านซ้ายมือนะครับย้ำปุ่มตรงกลางด้านซ้ายมือนะครับกดขึ้นเสร็จปุ๊บไปพี่โดรนจะขึ้นบินอัตโนมัติเทคนิคคือวางห่างจากตัวประมาณ3 ก้าวคือประมาณ3เมตรหรือ4เมตรก็ได้นะครับพี่กดปุ่มขึ้นบินครับผมนะครับกดฮะเปิ้ง นะครับ แล้วโดรนจะค่อยๆขึ้นเองอัตโนมัติอย่างนี้นะครับขออนุญาตพี่ลงเห็นชัดๆ พอขึ้นเสร็จปุ๊บทำไงต่อพี่ง่ายมากพอขึ้นเสร็จปุ๊บคุณใช้มือขวามือเดียวในการบังคับก่อนย้ำนะครับมือขวามือเดียวในการบังคับครับมือซ้ายจะคอยประคองก็ได้แล้วแต่คุณแต่ใช้แค่มือขวาเท่านั้นในการบังคับคือเดินหน้า ถอยหลังครับ ขวาครับ ซ้ายครับ เห็นไหมครับมันจะง่ายมากๆในการเล่นเพราะโดรนตัวนี้ล็อกระดับอยู่แล้วในการเล่นครับผมนะครับแล้วทีนี้ขออนุญาตพี่จะล็อกระดับทำยังไงอย่างเช่นประมาณเราบังคับคล่องแคล่วแล้วในการบังคับทิศทางในการบังคับคือเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้แล้วปุ๊บทีนี้ล็อกระดับอย่างไรพี่อย่างเช่นมือซ้ายเริ่มทำงานครับล็อกกดขึ้นล็อก กดลงล็อกเห็นไหมครับจะง่ายมากๆแต่ทำทีละอย่างคุณต้องทำทีละอย่างเท่านั้นนะครับพี่อีกทีครับพี่เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้แล้วปุ๊บทีนี้ล็อกระดับทำยังไงเลื่อนคันโยกขึ้นปุ๊บล็อก โยกลงล็อก ชัดเจนนะมันจะล็อกระดับให้พี่เองอัตโนมัติที่ในการเล่นนะครับผมนะครับอ้าวเรียบร้อยพอเป็นแล้วปุ๊บทีนี้จะสอนขั้นเทพให้ลงจอดสวยๆกดปุ่มครับพี่ลงจอดครับปั๊บ เฮ้ย เวลากดปุ่มลงจอดกดทีเดียวอย่ากดแช่นะครับกดครั้งเดียวโดรนจะลงจอดเองอัตโนมัติ smooth ไม่กระแทกลงพื้นนะครับทีนี้มาระบบ Headless Mode ครับที่ลูกค้าถามมาจำว่าพี่เอกครับ Headless Mode ช่วยเหลือผมได้ยังไงอย่างเช่นคุณบินเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาคือปกติแต่เวลาโดนลมกระแทกหรือแม้แต่กระทั่งคุณบังคับเองและโดนเอียง เอียงแค่นี้โดรนก็หลงทิศแล้วครับทำให้บังคับไปกลับไม่ได้เทคนิคทำยังไงแต่ขออนุญาตย้ำก่อนว่า Headless Mode ทุกลำใช้ไม่เหมือนกันนะครับย้ำอีกทีระบบ Headless Mode ของโดรนทุกลำใช้ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ขออนุญาตเรามาดูระบบกันพี่นะครับเวลาบินโดรนนะครับขึ้นเสร็จปุ๊บสตาร์ทเครื่องคิดบินครับป้าง นะครับนี่ แล้วคุณบังคับยังไงก็ตามปุ๊บอย่างเช่นคุณบังคับปกติเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาเวลาบังคับไปไกลปุ๊บโดรนเกิดอาการเอียงครับพี่เอียงครับปั๊บปึ้งเอียง กดปุ่มครับที่อยู่ด้านแรกปุ๊บปึ้ง กดเสร็จปุ๊บไฟโดรนจะกระพริบพอกระพริบเสร็จปุ๊บดูนะครับดูมือผมนะครับเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา ชัดเจนไหมครับสมมติจับหน้ากับหลังได้ไหมดูฮะถอยหลังครับเดินหน้าขวาซ้ายเห็นไหมครับระบบนี้เขาเรียกระบบหัวขาดครับคือประมาณว่าครับพี่คุณจะบังคับยังไงก็ได้โดรนจะอยู่ลักษณะไหนก็ได้มันสามารถบังคับได้เลยสมมติเอียงทะแยงมุมครับเหมือนกัน ดูนะครับพี่บังคับครับเดินหน้า ถอยหลังซ้ายขวาได้หมดในการบังคับครับเห็นไหมครับแต่กฎห้ามของมันคือโดรนต้องอยู่ข้างหน้าคุณเท่านั้นนะครับโดรนจะไปข้างหลังคุณไม่ได้นะครับระบบนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผมนะครับแนะนำครับผมนะครับกลับคืนสู่สภาพเดิมครับกลับหน้าวนกลับเหมือนเดิมครับ คืนค่าระบบกดเหมือนเดิมครับปั้งปุ่มแรกครับจะคืนค่าระบบแล้วนะฮะเห็นไหมครับพี่ ชัดเจนนะครับอ้าวทีนี้ขออนุญาตที่เรียบร้อยครับผมนะครับลงจอดสวยๆครับปั้ง เรียบร้อยนะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับ ระบบตรงไหนถ้าคุณสงสัยบอกได้แล้วขออนุญาตขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับพี่เคล็ดลับสุดท้ายขออนุญาตเอาไว้ท้ายสุดคือระบบเทพอีกระบบหนึ่งระบบอะไรครับพี่เขาเรียกว่าการคาลิเบรตโดรน การคาลิเบรตโดรนครับทำเพื่ออะไรพี่เป็นการตั้งค่าเริ่มต้นโรงงานนะครับพี่นะครับคุณเปิดเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะพี่เอาปิดสวิตช์พี่เชิญครับคาลิเบรตโดรน เปิดตัวโดรนครับ ไฟติดใช้ได้ เปิดรีโมทครับเร่งสัญญาณนะครับพี่ ขึ้นลงไฟติดใช้ได้เวลา calibrate ทำไงพี่โยกคันโยกลงตรงๆทั้งคู่ ลงเสร็จปุ๊บเล็กเอียงทะแยงมุมไปด้านข้าง อีกทีครับพี่โยกคันโยกตรงๆไปคู่นะครับพี่แล้วก็แหวกพี่คันโยกไปด้านแต่ละข้างซ้ายและขวาครับพี่ค่อยๆลูดลงไปครับ จะมีเสียงสัญญาณดังพี่นะครับตื๊ดเสร็จปุ๊บถึงจะใช้ได้นะจ๊ะโอเคนะพี่ปุ๊บ เห็นไหมครับจะมีเสียงสัญญาณดังไฟโดรนต้องมาพริบรับครับผมนะครับการ calibrate โดรนทำให้โดรนบินง่ายขึ้นบินดีขึ้น calibrate บ่อยเท่าไหร่ทำให้โดรนคุณครับพี่สามารถบังคับได้ดีขึ้นเท่านั้นครับผมครับเขาเรียกว่าตั้งค่าเริ่มต้นนะครับโอเคครับผมนะครับเรียบร้อยฮะขอบคุณครับ รอบนี้จะมาสอนการเชื่อมสัญญาณโทรศัพท์มือถือกับพี่กับตัวโดรนนะครับผมนะครับทำยังไงนะครับผมครับเอาเรามาเริ่มกันเลยครับผมนะครับวิธีการเชื่อมสัญญาณโดยการพี่เชื่อมสัญญาณมือถือครับผมครับเข้ากับตัวโดรนทำยังไงครับผมนะครับเปิดไปที่ตัวโดรนก่อนนะครับผมนะครับเสร็จปุ๊บมาเปิดที่สมาร์ทโฟนของคุณนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าของระบบ Wi-Fi ครับผมนะครับเข้าไปหาสัญญาณ Wi-Fi พี่ที่เขียนว่า KY720 นะครับย้ำ KY720 นะครับพี่นะครับแล้วก็กดที่เชื่อมสัญญาณเข้าไปครับ KY720 ครับนะฮะพอเชื่อมเสร็จปุ๊บอินเทอร์เน็ตพี่จะ run เสร็จปุ๊บทีนี้ทำไงต่อครับผมนะครับเชื่อมเสร็จปุ๊บกดไปที่ KY720 เสร็จปุ๊บออกครับเข้าไปที่ตัวแอปของโดรนครับพี่นี่ครับพี่ FHD FPV ครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมหน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้ครับผมนะครับเข้าไปปุ๊บเปิ้ง เรียบร้อยครับพี่นะครับนี้เราจะใช้ทำไงพี่พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บกด Play ครับ นะครับสัญญาณครับพี่จะเข้าไปที่ตัวโดรนกับผมนะครับและจะถ่ายทอดภาพมาที่ตัวสมาร์ทโฟนของคุณนะครับผมนะครับทีนี้ถ้าอยากดูภาพดูได้เลยตามใจชอบทีนี้คุณต้องการซูมภาพทำไงครับผมนะครับกดที่ฟันเฟืองครับแต่ในกรณีอย่างเช่นประมาณคุณเปิดสมาร์ทโฟนอยู่แล้วขออนุญาตพี่คุณเปิดตัวรีโมทอยู่ด้วยจะดูภาพเฉยๆเปิดทั้งรีโมทเปิดตัวที่สมาร์ทโฟนได้พร้อมๆกันพี่ดูภาพไปด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็กดตัวนี้ฟันเฟืองครับ กดที่ไม้กระทาตรงนี้ครับนะครับแถบสั่งงานตรงนี้จะขึ้นมาพี่เป็นการซูมภาพใกล้ และไกลได้ย้ำใกล้ และไกลได้นะครับทีนี้เวลาคุณจะเลือกใช้ระบบกดกากบาทออกปึ้งเวลาคุณจะบังคับด้วยสมาร์ทโฟนย้ำบังคับด้วยสมาร์ทโฟนทำยังไงพี่นะครับคุณต้องปิดตัวรีโมทคอนโทรลก่อนทุกครั้งถ้าคุณจะบังคับด้วยสมาร์ทโฟนนะครับเข้าไปที่ on off ก่อนนะครับ on off ปุ๊บกดเข้าไปครับนะฮะระบบปั้นขึ้นจะจัดการได้ทันทีขึ้นทันทีครับผมครับปกติถ้าสัญญาณขึ้นอย่างเช่นยกตัวอย่างขึ้นเป็นสีขาวทั้งหมดตรงนี้สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก่อนคือกดรูปเมกาไซตรงนี้พี่นะครับถ้าจะบังคับนะครับกดปังเข้าไปครับ นะครับตัวสัญญาณอย่างนี้จะขึ้นนะครับสมมุติถ้าไม่กดปุ๊บเป็นสีขาวตัวนี้จะไม่ขึ้นเห็นไหมครับกดปุ๊บตัวนี้เป็นสีเหลืองปุ๊บเปิ้ง ตัวระบบบังคับขึ้นอัตโนมัติลงจอดอัตโนมัติจะขึ้นทันทีครับผมนะครับนะฮะแล้วก็บังคับได้เลยคือขึ้นลงซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับและที่เห็นเอบังคับบ่อยๆนะครับคือบังคับด้วยการเอียงสมาร์ทโฟนเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาทำยังไง กดตรงนี้พี่เป็นรูปลูกข่างตรงนี้ครับผมครับสังเกตดีๆเวลากดปุ๊บจะเป็นสีเหลืองปั๊บเรียบร้อยนะครับคันโยกตัวนี้จะลงทันทีครับผมนะครับนะฮะแล้วก็บังคับได้เลยพี่เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้ตามใจชอบพี่แต่ครั้งแรกที่คุณจะบังคับคุณต้องกดปุ่มขึ้นบินตรงนี้ก่อนนะครับพอขึ้นบินเสร็จปุ๊บคุณค่อยบังคับนะครับผมนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณบินนอกบ้านขอย้ำถ้าคุณบินนอกบ้านกดระบบเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่มขึ้นด้วยเป็น60หรือ 100% ก็ได้แต่ถ้าจะให้แนะนำแรกๆเริ่มหัดเล่นกดที่ 60% ครับในการบังคับก็จะง่ายขึ้นครับผมนะครับในการต้านลมนอกบ้านนะครับผมนะครับระบบบังคับมีแค่นี้นะครับผมนะครับนะฮะเรียบร้อยแต่ทีนี้ระบบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอทำไงพี่ถ้าภาพนิ่งคุณกดตรงนี้เลยพี่ปึ๊บ ชัตเตอร์จะลั่นพี่ปึ๊บอย่างเงี้ยปึ๊บ เห็นไหมครับจะมีเสียงชัตเตอร์ลั่นทันทีครับพี่หรือถ้าคุณกดปุ๊บเป็นวิดีโอกดตัวนี้พี่ปึ๊บเรียบร้อยปั๊บ นะครับเวลาจะลั่นขึ้นให้ดูว่าประมาณกำลังเริ่มอัดแล้ว นะครับเวลาหยุดทำยังไงกดปุ่มปึ๊บเรียบร้อยจบครับและดูภาพได้ที่ไหนในแกลเลอรี่ครับผมนะครับนะฮะสำหรับใครก็ตามพี่นะครับเรียบร้อยครับผมนะครับระบบบังคับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ